前の準備だ。
สวัสดีครับ ผม Thiw พาราดอกนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Inazuma Eleven Go สองพันสิบสาม นะครับ ก็หลังจากที่หายไปนานก็คอมพิวเตอร์มันมีปัญหา เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ วันนี้ก็เลย จะกลับได้กลับมาเล่นอีกครั้ง ก็ เพิ่งไปซ่อมเออ เสร็จนะครับ ก็ ได้ โหลดเกมนี้มาเล่นนะครับ ก็ลองโหลดมาเล่นดูว่ามันจะหนุกขนาดไหน แต่ผมเล่นไปได้สักหน่อยแล้วก็หนุกมากครับ ก็ไปดู ผมก็จะแข่งแล้วนะครับ ก็ หนุก หนุกดีนะครับเกมนี้ ก็เล่นมาได้ไม่นาน
試合開始だ。
ก็ ไปดูเลยครับ
さあ、緊張のキックオフです。今日はどんな試合を見せてくれるのでしょうか。
ขอโทษนะครับ
実況は角間啓太でお送りします。
สุ่มไปทางปีกขวา ปีกขวาเรียกมาแล้ว เราจะสุ่มไหม
落ち着いていこう。
ไอ้นี่มันชื่ออะไรวะจำไม่ได้
両者とも一歩も譲らない。
我らに祝福を。
เปิดไปให้ เออ อันนี้ไม่ใช่ซูรุงินะครับ แต่มันเหมือนซูรุงิครับ
おっと、
เปิดไปแล้ว
よし。
นี่
行くよ。
行くよ。
行くぞ。さあ。
両者とも一歩も譲らない。
เกมนี้ก็มันครับ
面白くなってきたな。これで終わりだ。
นี่ครับทำไมตาย นี่ ในเพนกวิน ว้าว
皇帝ペンギン
โอ้ย
いち号。
อ๋อ โอ้โห เพนกวินถึงนี่เขาเรียกว่าท่าอะไรครับ จำไม่ได้ นี่ฮะ นี่ครับ
強烈な必殺シュート。
หนุกตรงนี้ครับใช้ท่าไม่ตายได้
こんなもの。
นี่มันคือทีมอะไร โหดูพลัง ดูพลังดูพลัง
ジエンド。
เอ้ยเอาไม่อยู่เลย
ゴー
<laughs> โอ้โห
ル！先制点が決まった。
โหดฮะจังหวะนี้
まあこんなものだ。
โทษนะครับ ไมค์มันใกล้เป็นลำโพง
ダークエンジェルのキックオフで試合再開です。さあ追いつけるか。
มาละ เริ่มเคลียร์ละ เคลียร์มาแล้ว
行くぞ。
มาเห็นมา
行くよ。
ส่งให้โกเอ็นจีตอนโตนะครับ
両者とも調子が良さそうです。
นี่โกเอ็นจีชาร์จเลย
やっぱりサッカーは楽しいね。
決める。
นี่ขั้นสามขั้นสามไปเลยครับ
え
นี่นะครับ
マキシマムファイヤー。
มันไม่รู้ครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้จักท่าอะไรมาก ก็ไม่ค่อยดู แต่ลองมาเล่นดูแล้วมันหนุกครับ
凄まじい威力だ。
ถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ
こんなもの。
นี่ฮะ นี่พลังเดิม โคตรเท่
ジエンド。
ออกจะเท่ เอาไม่อยู่อีก <laughs> สองศูนย์แล้วครับจังหวะนี้ สองศูนย์ไปแล้ว
まだまだ気を抜くな。
หนุกมากครับเกมนี้ นี่ฮะ โกเอนจิตอนโตฮะยิงเข้าไปแล้ว
ダークエンジェルのキックオフで試合再開です。さあ追いつけるか。
เพิ่งเจ็ดนาทีก็ยิงได้สองลูกแล้วนะครับ
全力でいけ。
ส่งให้ เอ่อ อะไรนะไม่รู้จักชื่อครับ แต่มันเหมือนซูเปอร์นี่
今日は実にいい試合ですね。
決める。
ยิงขั้นสามเลยครับ นี่เท่
サウザンドアロー。
นี่เป็นเหมือนสว่านครับ
いけ。
นี่มีการสั่งด้วย แล้วไงครับประตู
凄まじい威力だ。
ไอ้กองหลังเอาไม่อยู่ นี่
こんなもの。
เย็ดเท่เอาอีกแล้วท่าเดิมอีกแล้วมันไม่คิดจะเปลี่ยนท่าใหม่หน่อยเหรอประตูมีเขา
ジエンド。
เฮ้ยตานี้เอาอยู่เว้ยเฮ้ยโอ้โห
キーパー止めた。
โอ้โหสุดยอด
行くよ。てと
ยังมาแล้วไงต่อ
て
え
今だ。
และมันสามารถเปลี่ยนโหมดเป็นความโกรธได้นะครับ
白熱しています。
ก็จะสามารถตำอะไรก็ได้นะครับ ก็โหดนะครับ
決めてみせる。
ก็ดีนะครับ เกมนี้ก็ครบ สามารถประสานอะไรก็ได้
エクステンドゾーン。
แล้วจะโหด นี่หลุมดำ เฮ้ย ใช่ไหมวะ
はあ。
เอเคโคตรโหด
なんというシュートだ。
นี่ประสานกับเทนมะ มาฮะ เทนมะ เทนมะ โอ้โห ท่าเทนมะ โคตรโหด อัศวินดำ อัศวินดำ ดูมันพูดครับ นั่นก็อัศวินดำ
なんとシュートチェインです。
นี่
こんなもの。
เอาอีกแล้ว เฮ้ย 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 ลุ้น ลุ้น
ジエン。
โอ้โห เอาอยู่ โอ้โห สุดยอด ประตูนะ
キーパー止めた。
ฟอร์มกลับมาแล้ว
行くよ。
เปิดโหมดโหดไปต่อ
よし。
<laughs> เอาครับ ฟินิโอ
なかなか面白いな。
両者とも調子が良さそうです。
ฟินิโอนี่สามารถยิงไกลได้นะครับ แต่ก็ไม่รู้จะเข้าไหม เล่นมาก็
バリスタ
ยิงไกลก็สุดยอด แล้วก็ ตัวหนึ่งนะครับ
ショット。
นี่ฮะ ฟินิโอ โอ้โห ยิงนี่
凄まじい威力だ。
ยิงสกไกลเลย
ふん、こんなもの。
ประตูเหมือนอาเบะเลยวะ <laughs> เอาไง เอาอยู่ไหม เอาอยู่ไหม
ジ
โห เอาอยู่อีกแล้ว
エンド。
<laughs> ฟินิโอไม่ได้ผลแล้ว
キーパー止めた。
行くぞ。
行くよ、トー。
行くよ。
อ่า ไล่บอลต่อนะครับ
てっ。
無駄だね。
ส่งผิดคน
今日は実にいい試合ですね。
เอนโด เอนโด เอาอยู่ไหม เอนโด เอนโด
ナイスセーブだ。
นี่ ประตู เจอเอนโดแล้วไงล่ะ
やっぱりサッカーは楽しいね。
任せ。
โห มันมีท่าแย่งแล้วก็ท่าหลบด้วยนะครับ แบบว่ามันใช้
デーモン
ใช้ท่า
カット。
ถ้าเป็นท่าแย่งมันก็จะเป็นวงกลม แบบว่าถ้าเราถูกวงกลมมันก็จะติดท่านะครับ เนี่ย ปัด
まさに鉄壁のディフェンス。
任せろ、今だ。
เห็นไหมครับ ถ้าอยู่ในวงมันก็จะโดนนะครับ
グラビテーション。
โอ้โห ดูท่าแต่ละท่า โอ้โห ดูเสียงโคตรร้อน
ここは止めた。
行くよ。
โด เอนโด
キーパーナイスセーブだ。
เอ้า เอนโดทำอะไรเนี่ย
ボールがタッチを割りました。
<laughs> เตะออกเฉยเลย
ダークエンジェルボールで試合再開です。
นะครับ จะ ยี่สิบ นาทีแล้วครับ ก็ยัง สองศูนย์ อยู่ นี่ฮะ ตัวนี้นะ สามารถยิงไกลได้ครับ ยิงไกลโคตรแรงนะครับ
白熱しています。
受けてみろ。
นี่ฮะ ตัวนี้ฮะ ผมชอบมากครับ ท่านี่ ผมจำขึ้นใจเลย
エクス
นี่ครับ Exit
カリバー。
Caliber เดิร์ด นี่ท่านะครับ Exit Caliber นะครับ ผมชอบครับ
強烈な必殺シュート。
ชอบที่สุดแล้วก็ ว่าได้นะ โหดนะตัวนี้ โอ้
こんなもの。
แต่ไม่รู้จะเข้าไหมครับ แต่โหชอบจริงๆนะท่านี้เท่ดี Exit Caliber ครับ
ジ・エンド。
โอ้โห ไม่เข้า
キーパーナイスセーブだ。
เนอะ ประตูโหด
さあ行くぞ。て
へえ、
นี่เบียดเอาเลยนะครับ
結構やるじゃない。
いい勝負だな。今だ。
とも調子が良さそうです。
เปิดโหด
決める。
นี่โกเอ็นจิ เอ้า เฮ้ย ทำไมใช้ได้แค่ขั้นสอง โอ้ย อัคคีสลาตัน
ファイヤートルネード。
นี่ อัคคีสลาตัน เฮ้ย ใช่ไหมวะ เออ น่าจะใช่ครับ ขออภัยครับ
凄まじい威力だ。
จำท่าไม่ค่อยได้ครับ
こんなもの。
ก็เพิ่งเล่นฮะ อัคคีสลา เอ้ย ประตูมันมีท่าเดียวเหรอวะ ไม่เคยคิดจะใช้ท่าอื่นเลยไงวะ
ジ・
เนี่ย โอ้โห
エン
ประตู นี่ โอ้ย เอาอยู่อีก เอ้ย
キーパー止めた。
เฮ้ย ประตูเหนื่อยละ
行くよ。
さあ前半終了目前。
นี่ฮะ ตัวนี้ฮะ โหดครับ
頑張ろっか。
นี่ฮะประสานร่าง เออ เขาเรียกว่าอะไร สวมเกราะ โอ้โห ผมชอบมากครับ
暁の巫女アマテラス。
นี่มันจะเอา เออ ร่างอวตารมาเป็นเกราะ
アーム
นี่ โคตรเท่ ชอบครับ นี่
ド。行くやんね。
ประสานสามคนเนี่ย เทนมะกับไอ้
ファイヤートルネード。
ตัวสี ส้มๆ สามคนนะ
トリプル
นี่ โอ้โห โคตรเท่
クラッシャー。
เนี่ยฮะ ร่างเทนมะโคตรเท่อะ ผมชอบเทนมะฮะ
凄まじい威力だ。
โอ้โห ประตูรับไม่ได้เลยทีเดียว
こんなもの。
ไม่มีท่าเลยทีเดียว นี่เรียบร้อยตะข่าย
突き放した。
สังเกตดูครับตะข่ายพี่มันขาด นี่ฮะผมชอบมากสามตัวนี้
ダークエンジェルのキックオフで試合再開です。
ก็จะหมดครึ่งแรกกันนะครับ ก็หนุกครับเกมนี้เป็นเกมที่พังจอยเลยก็ว่าได้
私たちの力を見せてやろう。
行くぞ。さあ行くぞ。
นี่ตัวนี้ก็โหดนะครับแต่มันยิงยังไม่ได้
いい勝負だな。
เอามาแล้ว
魂に帰るがいい。
โอ้โห
さあロスタイムに入りました。
さあ行くぞ。
ไอ้อ้วน มันจะโหดไหมนะวะ
我らに歯向かうのか。
โอ้โหเบียดเลย
行くよ。
よし。
ไม่ยิงหรอก
持ってくれ、僕の体。
ここで前半終了のホイッスル。
โอ้โหหมดครึ่งแรกไปแล้วนะครับ ก็สามประตูต่อศูนย์นะครับ ครึ่งแรก เออหนุกมากฮะเกมนี้เดี๋ยวว่าหนุกครับแป๊บหนึ่งนะครับ มีคนโทรมาแป๊บหนึ่งนะครับมาแล้วครับขอโทษนะครับ เมื่อกี้มีคนโทรมา มาต่อกันเลยครับ ครึ่งหลังครับ
さあ後半戦
นี่ฮะ
始まりました。
ยังสามประตูต่อศูนย์กันอยู่นะครับ เออ ก็ เออ มันมันจะเป็น
今だ。
โอ้โห โดนละ อะไรวะ เคลียร์ปุ๊บมันเอาเลย
エンゼルボール。
โอ้โห ลูกบอลติดปีก <laughs> นี่ลูกบอลมีปีกเท่ปะล่ะ เย็ดเข้ลูกบอลมีปีก
これは止められない。
行くよ。えっ、やらせない。
นี่เราก็มีท่าเหมือนกันเคยกลัวที่ไหนล่ะ
エアーバレット。
นี่กระสุนวงจักร เย็ดเข้ยังกันนารูโตะ
はあ。
นี่กระสุนวงจักรแบบเวอร์ชั่นใหม่ นี่ เยียงกาเลยฮะ
まさに鉄壁のディフェンス。
อีกรอบฮะ
そうはさせない。
เอาโอ้โห
一方的な試合になってきました。
ตัวนี้
中が甘いな。
โอ้โห โดนละ โดนละ
ここだ。
นี่ครับ มันใช้ท่า สามารถใช้ท่าสู้ได้แล้วครับ โอ้โห แพ้ โอ้โห อะไรเนี่ย นี่ฮะ
Go to
โห ดูท่า
hell!
เย็ดเคนี่มันอะไรวะ โอ้โห
まさに鉄壁のディフェンス。
行くぞ。行くよ。攻めるぞ。
ผ่านไม่ได้ละ
上がれ。
昇天せよ。
いけるのか。
撃て。
นี่จักรยานอากาศ โอ้โห ไม่เข้า โอ้ย มันเปิดโหมดโหดสู้แล้วฮะ
よし。だー。行くよ。
เอาละฮะ จังหวะนี้ซวยแน่
行くよ。
一方的な試合になってきました。
ซวยแล้วไม่มีใครเข้าได้เลย
行くよ。
今だ。
โดนอีกอะโอ้โห มันจะขยันใช้ท่าไปไหนวะ
グラビテーション。
ท่านี้อีกอะโอ้โห นี่ฮะ
まさに鉄壁のディフェンス。
เอาเฮ้ย เอนโด เอนโด เอนโด
キーパーナイスセーブだ。
ยัดเค เอนโดยิงได้ด้วย โอ้โหเอนโดยิงได้ด้วยฮะ
一方的な試合になってきました。
แต่มีถึงขั้นสองครับ ก็ยิงเลยฮะ อย่าไปสนใจ นี่ดูท่าซะก่อน นี่
メガトン
นี่ ยังกะไออะไรวะ รีบอร์น
ヘッド。
มีไฟอยู่บนหัว นี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ขา
凄まじい威力だ。
ใช้หัวเอา <laughs>
ふん、こんなもの。
นี่ฮะ ประตู ท่านี้อีกอะโอ้โห ไม่เบื่อวะ
ジ・エンド。
ผมไม่คิดจะใช้ท่าใหม่เหรอ นี่ เอาอยู่ โอ้โหย เอนโด
キーパー止めた。
行くよ。
โอ้โหย นี่ยิงได้ โอ้ตัวนี้ยิงได้อีกแล้วฮะ นี่ฮะจัดขั้นสามไปเลย
決めてみせる。
นี่ฮะ ตัวนี้ผมชอบมากเลย
エクステンドゾーン。
ชอบ ชอบ ชอบครับทีมผมอะตัวที่ผมชอบ ผมเลยเอามาจัด full team เลยนะครับ
はあ。
ก็เลยได้เป็นทีมแบบนี้ครับ <laughs> เอาแต่ตัวที่ชอบ
なんというシュートだ。
ふん、
นี่ฮะ
こんなもの。
จะเข้าไหม โห โดนอีกแล้ว เอ้ย ประตูมันคิดจะมีท่าใหม่ไหมเนี่ย
ジ・エンド。
เห็นใช้แต่ท่าเดียว โห เอาอยู่อีก โอ้ย ประตู
キーパー止めた。
ประตูเหนื่อยละ
さあ行くぞ。
行くよ。
任せろ。
えい、
เทนมะ
行くぞ、今だ。
นี่ เทนมะก็มีท่าเหมือนกันนะ นี่ฮะ ท่า
えっ
นี่ฮะ แยกร่าง
だ
หรือภาพโซโลนั่นเอง เฮ้ย จิ้ม
ワンダートラップ。
โอ้โห โคตรโหด
ここは止めた。
เอ้า โดนอีก
よし。
行くぞ。
นี่ฮะ เพนกวิน
落ち着いていこう。
一方的な試合になってきま
อ้าว
これで
した。
พลังหมดใช้ได้แค่ขั้นสองกำละ
終わりだ。
เป็นท่าอะไร อะไร โอ้โห พันเพนกวินเจ็ดสี
皇帝ペンギンセ
โอ้โห นี่ เพนกวินเจ็ดสี
ブン。うわ
โคตรออกจะสวย นี่เขียวเหลืองแดงมีครบ
凄まじい威力だ。
โอ้โหประตูไม่มีท่านี้ก็หวานเลยครับ
こんなもの。
うお
จะไปเรือนะครับจังหวะนี้ เรียบร้อยสิครับประตูไม่ใช่ท่า
よし、決まったな。
นี่ตีลังกาโชเอ้ยออกจะเท่
ダークエンジェルのキックオフで試合再開です。
โหเกมนี้ก็มันมากครับจอยผมเกือบพังแล้วเนี่ย
行くぞ。
さあ行くぞ。行くよ。
一方的な試合になってきました。
いけるぞみんな。
เปิดโหมดโหด
一方的な試合になってきました。
受けてみろ。
เป็นแบบลิเบอร์
エクシンカリバー。
โคตรโหด
凄まじい威力だ。
こんなもの。じ
จะเอาอยู่ไหม
えん。
โหเอาอยู่อีกโอ้โหประตูโหด
キーパーナイスセーブだ。
行くぞ。
バカ無駄だ。
โดนไอ้อ้วน
ゴー
โอ้โหท่านี้โคตรเกลียด
ここは止めた。
さあ行くぞ。行くよ。
เนี่ย
と
โหเอาไม่อยู่เอโดสวย
キーパー止めた。
無駄だね。
ยิงได้ฮะตัวนี้ ยิงได้ทุกตัว
さあ、裁きを受けなさい。
行かせないよ。
นี่เปิดโหมดโหดก็เจอท่าแก้สิครับ ถ้าเออถ้าทีมนั้นเปิดโหมดโหดเราสามารถใช้ท่าแก้ได้ก็คือท่าป้องกันโหดโหดก็จะหายไปนะครับก็เป็นความรู้ใหม่ของผมนะครับ
クレイジーサンライト。
ก็มีพี่บอกมานะครับ
まさに鉄壁のディフェンス。
นี่ฮะตรงนี้ฮะโหดฮะ
さあタイムアップ目前。このまま終わってしまうのでしょうか。
決める。
นี่มีท่าสวมเกราะด้วย ดูฮะเด็กๆเต้นขนาดไหน
魔戦士ペンドラゴン。
นี่สวมเกราะ ชื่อ
アームド。
ม่วง เนี่ยฮะท่าเหมือนซูรุงิฮะ เขาเรียกว่าท่าอะไรฮะไม่รู้ครับ
デス
เนี่ยฮะเหมือนซูรุงิเลย
ドロップ。
凄まじい威力だ。
นี่ฮะโอ้โหโคตรเท่
ふん、こんなもの。
ออกจะโหด เอาแล้วเอาแล้ว เข้าไหมเข้าไหม
ジ・エンド。
นี่โอ้โห
ゴ
ปิวเลย
ール！
โดนท่าโอ้โห
これは圧倒的だ。
この調子でいくぞ。
โดนลูกน้องซูรุงิสังหาร
ダークエンジェルのキックオフで試合再開です。さあ追いつけるか。
มาฮะจะหมดเวลาฮะห้านาทีฮะ
行くぞ。えいえい、
さあ行くぞ。ソロ。
行くよ。
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวผมโชว์เลย
ああ、
ดูฮะตอนนี้ สามารถแปลงร่างได้แปลงได้ครับ นี
ミクシトランス
่ เนี่ยฮะ
ティラノ。
ไม่โคตรเท่สามารถใช้ท่าตลอดนะครับ นี่ฮะผมชอบมากฮะตอนแปลงร่างแบบนี้มันสามารถยิงได้ตลอดครับ
いい勝負だな。
นี่ฮะยิงเลยฮะมันมีถึงขั้นสองนะครับ
決める。
นี่ไดโน
古代の牙。
โหไดโนชิบะ
強烈な必殺シュート。
任せろ。
เอ้ยทะลุทะลุ
こんなもの。
เอาอีกแล้วคิดแต่เปลี่ยนท่าเลยวะ โอ้โห
ジ・
โห
エンド。
โหไม่เข้าอ่ะ ขนาดแปลงร่าง
キーパーナイスセーブだ。
มันจะโหดไปไหนวะอีกสองนาทีฮะ ก็จะหมดเวลาแล้ว
やらせない。
นี่ฮะโดนทาย
エアーバレット。
นี่กระสุนวงจักรเวอร์ชันใหม่ นี่ฮะ
はあ。
นี่เต็มเต็ม เออปิวถึงกับจุก
まさに鉄壁のディフェンス。さあロスタイムに入りました。
行くぞ。
さあ行くぞ。
กำละ เฮ้ยมันยิงเวนละ โอ้โหขั้นสามจอจอนี่เอน
みんな
キーパー
โดรับ
一気に
ナイス
ได้
攻めるよ。
セーブだ。
俺が必ずゴールを奪ってみせる。
โอ้โห
行かせない。
นี่ตัวนี้
今だ。
โอ้ยโดนโต้
はあ。
ไอ้ไม่สู้หรอกแปลงร่างอยู่ ขอโทษนะครับไม่
暁の巫女アマテラス。
ไม่ แค่นั้นเองครับเดี๋ยวผมจะซื้อใหม่อยู่ ขอไปเลยครับไม่แปลงร่าง นี่ฮะท่านี้ฮะโคตรโหด
もちもち。
นี่โมจิโมจิฟาดบอลเปี้ยง
きなこもち。
ดูเสียงฮะ <laughs> โคตรออกจะเท่ นี่โชว์โชว์
まさに鉄壁のディフェンス。ここで試合終了のホイッスル。
เย็ดเท่หมดเวลาฮะชนะห้าศูนย์
勝利です。両者ともに気力を振り絞った接戦でした。
โอ้ย นี่ทีมผมชนะ โอ้สุดยอด
実況は角間啓太でお送りしました。
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณครับ